พุทธธรรมคลายทุกข์ในเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ทูลถาม พระธรรมคำสอนจากพระองค์ท่าน ข้าพระพุทธเจ้าเมื่อได้เข้าเฝ้าต่อพระองค์ท่านแล้ว จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกปรารถนาที่จะทูลถามปัญหาธรรมของคนคนหนึ่ง ซึ่งให้ชื่อสมมุติคนคนนั้นว่าน้องมิ้นนะเจ้าค่ะ น้องมิ้นเป็นเด็กที่ดีและตั้งใจจะทำความดี บางทีก็ตั้งใจว่าจะรักษาศีลห้าให้ครบ จะรักษาศีลแปดให้ครบในบางรอบบางครั้ง แต่บางทีก็ดูเหมือนจะทำไม่ค่อยจะได้ในความเป็นเด็กหรือในความที่ยังไม่มีความอดทน ไม่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งในการทำความดีนะเจ้าค่ะ จึงมักจะทำไม่ได้อยู่บ่อยๆ แต่ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ดี ลูกจึงจะขอพระองค์เมตตา ช่วยเมตตาแสดงธรรมให้น้องมิ้นฟังหน่อยเจ้าค่ะ จะได้มีสภาวะจิตใจที่แข็งแรงขึ้นในการรักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าหรือศีลแปด ขอพระองค์โปรดทรงเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
น้องมิ้นเอ๋ย จงตั้งใจฟังเถิดลูก การที่เรานี้เกิดมาเป็นคน ก็เพราะว่าเรานี้ มีเหตุที่มาของเรา จึงได้มาเป็นคน เหตุที่มานั้น ก็คือมาจากบุญเก่า บุญเก่าส่งผลให้เป็นคน ทีนี้เราจะทำยังไง ให้เรานั้น ไปถึง สิ่งที่ดีมากกว่านั้นก็คือ การหลุดพ้นจากการเป็นคน การที่เรานี้ จะทำตน ให้ไปถึงความหลุดพ้น เราอาศัยบุญเก่าส่งผลมาเป็นคนแล้ว เราก็ต้องอาศัยบุญใหม่มาต่อ เพื่อส่งเรา ให้ข้ามพ้นจากความเป็นคน หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นลูกเอ๋ย การที่เราได้เกิดมาแล้ว เราจงอย่าหลง ในสิ่งที่เราได้เกิดมาแล้วนั้น เราเกิดมาแล้ว ไม่ว่าจะมาด้วยบุญด้วยบารมีใดก็ตาม เราจงอย่าหลงในบุญในบารมี ที่ส่งผลให้เรามานั้น จงทำความดีต่อไป อย่างเข้มแข็ง สิ่งที่ทำให้ลูกนั้น อาจบกพร่องหรือทำให้รักษาศีล ไม่ค่อยจะครบเท่าไหร่ ทั้งที่ตั้งใจดี สาเหตุมันมาจากหลายอย่างลูกเอ๋ย แต่ส่วนหนึ่งก็มาจาก การที่ลูกนั้น แอบยึดแอบคิด ว่าตนนั้น มีต้นทุนของบุญเก่า ที่ส่งผลมาดีอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ลูกนั้น ประมาทต่อการประพฤติปฏิบัติ รักษาศีลไปฉะนั้น ต่อจากนี้ไป บุญเก่าไม่ว่ามันจะมีมาเท่าไหร่ จงทิ้งมันไปเสีย อย่ายึด อย่าดูมันเลย อย่าสนใจมันเลย จงจำไว้แค่ว่า เรามีหน้าที่ต้องสร้างบุญใหม่ การสร้างบุญใหม่ก็คือ การทำหน้าที่ของตนให้ดี และอยู่ในกรอบของศีลที่ตนมีอยู่ให้ได้ จึงจะสามารถทำให้ตน ไปถึงความดีได้ในที่สุด เข้าถึงความดีที่สุดได้ อย่างแท้จริงลูกเอ๋ย และในสาเหตุที่สอง ที่อาจจะทำให้ลูกนั้นอ่อนแอในการรักษาศีล นั่นก็เป็นเพราะว่า ลูกนั้นอาจเป็นดวงจิตที่ถูกวางรูปแบบมา ในการศึกษาเรียนรู้ ต้องแกะเชื้อต่างๆอย่างละเอียดอ่อน ต้องทำความเข้าใจ เรียนรู้กับชีวิตความเป็นจริง การเวียนว่ายตายเกิด ต้องศึกษาเชื้อในทุกรูปแบบทุกสิ่งและทุกอย่าง ก็เลยทำให้ต้องพลอยไปทำผิดทำพลาด และต้องเรียนรู้กับสิ่งผิดพลาดนั้น ต้องคอยไปศึกษาเชื้อนั้นเชื้อนี้ เพื่อวันหนึ่ง ลูกนั้นจะได้นำเอาหนทางของการหนีออกจากเชื้อนั้น มาเผยแผ่ หรือว่าบอกต่อแก่ผู้อื่น ลูกเอ๋ย มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ลูกนั้น อาจจะต้องไปทำผิดทำพลาด หรือว่าไปตกอยู่ในกองกิเลสและตัณหา จนทำให้ลูกนั้นรู้สึกเร่าร้อนและเป็นทุกข์กังวลใจหลายอย่าง เพราะจริงๆแล้ว จิตลึกๆนั้นยังคงปรารถนาความดีอยู่ และเกิดความสงสัยมากมายในสิ่งที่ตนต้องเผชิญต้องทำเหล่านั้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงใช้สติใช้ปัญญาในการกระทำทุกอย่าง เรียนรู้เพื่ออะไร ปนเปื้อนเพื่ออะไร เข้าไปคลุกอยู่กับกิเลสตัณหานั้นๆ เพื่ออะไร ต้องใช้สติปัญญาให้มาก และระลึกรู้ไว้ว่า นั่นคือการศึกษาเชื้อ หรือคือการคลุกอยู่กับกิเลสตัณหาเข้าเสียแล้ว ต้องดูให้ดีๆลูก แล้วค่อยหาทางออกมา น้องมิ้นเอ๋ย สาเหตุต่อไป การที่ลูกนั้นไปคลุกอยู่กับกิเลสและตัณหามาก ก็เพราะว่าลูกนั้นยังตัวเล็กอยู่ ยังอายุน้อยอยู่ ประสบการณ์ในโลกก็ไม่มาก ประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตที่มากพอที่จะนำไปตรึกตรองให้เข้าใจในธรรมก็ยังไม่เยอะ ก็เลยอาจจะต้องไปศึกษาเรียนรู้ ฝึกฝนตน แต่ลูกเอ๋ย จงใช้สติและปัญญา เอาชนะให้ได้ อย่าจมอย่าหลงอยู่กับสิ่งเหล่านั้น น้องมิ้นเอ๋ย จงตั้งใจฟังให้ดีเถิดลูก ทำจิตทำใจให้เข้มแข็ง แล้วลูกก็จะข้ามพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้ มันเป็นเรื่องยากเหลือเกินลูกเอ๋ย ที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำวิชานี้ได้ ตัวของลูกเองก็เลยยังคงต้องรู้สึกว่ามันยากอยู่ น้องมิ้นเอ๋ย การที่เรานั้นจะเดินทางเข้าสู่พระนิพพานแต่เพียงผู้เดียว ก็ยากอยู่แล้ว แต่จิตของลูกนั้น ต้องเดินเข้านิพพานโดยการนำพาผู้อื่นด้วย ก็เลยเป็นเหตุอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ลูกต้องเรียนรู้มาก ต้องจมมากอยู่กับการศึกษาเรียนรู้ และต้องแสวงหาทาง หารายละเอียดต่างๆ ที่จะทำให้ลูกนั้นเข้าใจตามความเป็นจริง แต่ลูกเอ๋ย ต่อจากนี้ไป จงพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีก จงพยายามให้ดีกว่านี้อีก ลูกเอ๋ย การที่ลูกนั้นจะทำจิตใจให้เข้มแข็ง ให้รักษาศีลข้อต่างๆได้นั้น ลูกต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจเช่นนี้ ศีลข้อที่หนึ่ง ลูกนั้นควรพิจารณาว่า ชีวิตทุกชีวิต มีค่าเสมอเหมือนกัน เทวดาเกิดอยู่ในโลกทิพย์ เขามีชีวิตอายุขัยที่ยืนยาวกว่า มีชีวิตที่สะดวกสบายกว่า แต่เขานั้น ก็รักชีวิตในรูปแบบของเขา เราเกิดมาเป็นคน เราก็มีชีวิตในแบบคน ตามความเป็นไปของความเป็นคน แต่เราก็รักชีวิตของเรา สัตว์เล็กสัตว์น้อย เขาเกิดมาตามกรรมของเขา เป็นหมูหมากาไก่ เขาก็รักชีวิตของเขา สัตว์เล็กๆที่เป็นมดเป็นแมลง เขาก็รักชีวิตของเขา ฉะนั้นทุกคนมีเหตุผลของตนเอง และรักชีวิตของตนเอง ฉะนั้น ลูกจงอย่าเบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ หรือว่าสัตว์ตัว ที่ลูกนั้นคิดว่าเขาอาจจะไม่มีความรู้สึก ก็เลยเผลอไปทำร้ายเขาเข้า จงรักษาศีลข้อที่หนึ่งให้ได้ ด้วยการเอาใจเขามาใส่ใจเราลูก อย่าเบียดเบียนชีวิตคนอื่น อย่ามองข้ามชีวิตเล็กๆน้อยๆ เพราะทุกชีวิต มีคุณค่าและความสำคัญ ในชีวิตของแต่ละบุคคล ถ้าคนที่เขาสูงกว่าเรารังแกเรา เราก็คงเป็นทุกข์ ฉะนั้นเราก็อย่ารังแก สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เขานั้นอาจจะมีชีวิตที่แลดูเหมือนว่าเขาไม่เหมือนเรา ลูกเอ๋ย ต่อไป ข้อที่สอง ศีลข้อที่สอง หากว่าลูกนั้นจะรักษาศีลข้อนี้ให้ครบ ก็จงพิจารณาว่า ของของใคร ใครก็รัก ของของใคร ใครก็ปรารถนาที่จะให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น ไม่ปรารถนาให้ใครหยิบฉวยเอาไป ฉะนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็อย่าไปทำในสิ่ง ที่เบียดเบียนคนอื่น ศีลข้อที่3ก็เหมือนกันลูกเอ๋ย จงพิจารณาดูให้ดี คนเราทุกคนไม่ต้องการการเบียดเบียนจากบุคคลผู้อื่น ตัวของลูกเองก็เหมือนกัน ไม่ชอบให้ใครมาเบียดเบียนตนเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็จงอย่าเบียดเบียนผู้อื่น รวมถึงการรักษาศีลข้อ3จะทำให้ลูกนั้นห่างไกลจากกาม ห่างไกลจากกิเลสตัณหา ลูกเอ๋ย เมื่อเราดูเหตุและผลการเบียดเบียนประโยชน์ที่จะได้จากการรักษาศีล ก็จะทำให้ลูกนั้นรักษาศีลข้อ3ได้ ต่อไป ศีลข้อที่4 การที่ลูกนั้นพูดความเท็จกับคนอื่น คนอื่นๆเขาก็คงไม่ชอบเหมือนที่เราเป็นอยู่ ถ้ามีคนพูดความเท็จกับเรา เราก็คงไม่ชอบเหมือนกัน ฉะนั้นอะไรก็ตามลูก ที่เราไม่ชอบเราอย่าทำกับคนอื่น และการพูดแต่ความจริง ก็จะมีประโยชน์กับเราอีกมากมาย การที่พูดแต่คำโกหก ก็จะมีโทษกับเรามากมาย ถ้าสมมุติว่าเราไปพูดโกหกกับคนอื่นต่อไป เราก็จะเจอแต่คนที่พูดโกหกกับเรา ถ้าสมมุติว่าเราพูดความจริง คนอื่นก็จะพูดความจริงกับเราเหมือนกัน กรรมใดใครทำไว้ กรรมนั้นก็จะส่งผล น้องมิ้นเอ๋ย การรักษาศีลข้อต่างๆ ทุกๆศีล ทุกๆข้อ ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้น และศีลทุกข้อจะช่วยให้ห่างไกลจากกิเลสตัณหา ศีลข้อที่5ก็จะไม่ทำให้ลูกเสียสติ มึนเมาลุ่มหลง ปกติแล้ว หากโดนกิเลสและตัณหาครอบงำ ก็มึนเมาและลุ่มหลงอยู่แล้วลูก ฉะนั้นอย่าไปเพิ่มความลุ่มหลงมึนเมาอีก การที่พิจารณาเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย จะทำให้ลูกนั้นสามารถออกจาก การทำผิดศีล จะทำให้ลูกนั้นสามารถ รักษาศีลได้ลูก จงพิจารณาบ่อยๆว่าการรักษาศีลให้คุณอะไรกับเรา การบกพร่องในศีลให้โทษอะไรกับเรา เพราะอะไรทำไมจึงต้องรักษาศีลห้า เพราะอะไรทำไม จึงต้องรักษาศีลแปด การรักษาศีลข้อที่หก ก็จะช่วยให้เรา ไม่มักมากในการกิน ไม่ไปวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องกิน จะช่วยให้เรานี้ อยู่อย่างพอประมาณในการกินการอยู่ จะได้ไม่ต้องเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น ที่เขานั้นเอาข้าวปลาอาหารมาถวายหรือมาทำบุญ หรือแม้กระทั่ง การที่เรามีของเราเองกินของเราเองไม่มีใครเอามาให้ เราแค่รักษาศีลแปดเฉยๆ ก็จะทำให้เราไม่วุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องกิน ลูกเอ๋ย การรักษาศีลข้อที่7ก็คือจะช่วยให้เรานี้ ห่างไกลจากกิเลสตัณหา เชื้อของความรักโลภโกรธหลงการปรุงแต่ง การปรุงแต่งทั้งในร่างกายทำให้คนอื่นเขาปรุงแต่ง ในความรู้สึกและจิตใจ การปรุงแต่งในร่างกายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆที่จะเข้ามากระทบที่ตัวของเรา ก็จะดับจะหายไปหากว่าเรา ไม่ต้องไปดูหนังดูละครฟังเพลง ไม่ต้องไปลูบไล้เครื่องหอม มันจะช่วยให้เราละต่อกิเลสและตัณหาได้มากลูก การรักษาศีลข้อที่8ก็จะทำให้เราอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย ไม่ติดในที่นอน ไม่ยึดติดในการอยู่อาศัย ในการดำรงชีวิต และทำให้เรานี้ มีความรู้สึกสัมผัสถึงการละทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความสบายการมีคู่ ลูกเอ๋ย การอยู่อย่างสันโดษ อยู่อย่างสุขสบาย อยู่อย่างการละและแล้วอย่างแท้จริง น้องมิ้นเอ๋ย การรักษาศีลทุกข้อนั้น เกิดประโยชน์แก่ผู้บำเพ็ญ อย่างยิ่ง เกิดประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติอย่างมาก ทุกข้อล้วนแล้วแต่มีเหตุมีประโยชน์อยู่ องค์พระพุทธเจ้าจึงได้ตั้งศีลข้อห้ามหรือว่าตั้งศีลในการทำความดีแต่ละข้อเอาไว้ ฉะนั้น ถ้าเราทำความดีได้หนึ่งข้อ เท่ากับเราเดินออกจากกิเลสตัณหาได้หนึ่งก้าว ถ้าเกิดว่าเราทำความดี ได้หนึ่งข้อ เท่ากับว่าเรานั้น ได้มีกำแพง กีดขวางปิดกั้นไม่ให้เราทำความชั่วหนึ่งอย่าง ลูกเอ๋ย จงตั้งใจรักษาศีล ให้ครบทุกข้อเถิด แล้วลูกก็จะเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสตัณหา ห่างไกลจาก การทำไม่ดีทั้งปวง คนที่อยู่ไกลจากกิเลสตัณหา ย่อม พบกับความพ้นทุกข์ได้ คนที่อยู่ไกลจากกิเลสและตัณหา ย่อมพ้นจากการสร้างกรรมไม่ดีได้ เมื่อไม่มีกิเลสตัณหา ไม่มีกรรมไม่ดีมากีดขวาง ลูกนั้นก็ย่อมพบพระนิพพานเป็นแน่แท้ น้องมิ้นเอ๋ย จงพิจารณาเช่นนี้แหละลูก จะทำให้ลูกเข้มแข็งในการทำความดีมากเพิ่มขึ้น จะทำให้ลูกนั้นรักษาศีลจนครบได้ในที่สุดลูกเอ๋ย
สาธุเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาสอนสั่งธรรมนี้ให้กับน้องมิ้นและดวงจิตทุกๆดวงจิตที่ปรารถนาจะเข้าถึงความดีอันสูงสุดคือพระนิพพานเจ้าค่ะ คลิปธรรมะนี้ ก็คงจะช่วยให้หลายๆคน เข้าใจเข้มแข็งในการทำความดีมากเพิ่มขึ้นรวมถึงน้องมิ้นเองด้วย ก็จะได้เข้าใจและมีสติในการประพฤติในการปฏิบัติในการศึกษาเรียนรู้ในหน้าที่มากเพิ่มขึ้นเจ้าค่ะ สาธุ